วันศุกร์กับวันอังคาร รักแรงเกลียดแรง พอๆกันเลย คือ พูดถึง รักแรงก่อนได้ไหม ในบรรดาคนที่มาพบกันนะ แล้วมีความรักกันแบบ โรแมนติก ถูกใจกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็รู้สึกเข้าไปอยู่ในวังวนของ ความรักเนี่ย แบบจมดิ่งเข้าไปทันทีที่เจอกัน หรือใช้เวลาเร็วมาก ในการที่หลงเสน่ห์แล้วก็ตัดสินใจเป็นคนรักกันเนี่ย คือวันศุกร์กับวันอังคาร แม้นตำราท่านจะว่า เป็นคู่มิตรคู่เสน่หาอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็ต้องมาดูลึกๆในใจว่า ทำไมเล่าเขาถึงหลงเสน่ห์กันอย่างรวดเร็วเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว มีความสุขทางเพศรสนะ มีความ รู้สึกวาบไหวน่า พอเห็นรู้สึกตื่นเต้นวูบวาบหน้า แดง ตัวร้อน ใจสั่นในทำนองนี้ เวลาที่คนวันศุกร์อยู่กับคนวันอังคารเนี่ย มันเต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็มีความ พลุ่งพล่านมีความวูบวาบเลยนะไม่ใช่แค่ อารมณ์รู้สึกว่ารักโรแมนติกนะ เพราะว่าในฝั่งของวันศุกร์จะไวต่อ การที่รู้สึก ว่าโอ้โหเรารัก เรา ชอบ เราโกรธเราเกลียดจะรู้สึกไวหมดเลย ส่วนอังคารเนี่ย จะไวต่อการแสดงออก <coughs> เช่นอังคารเนี่ยมีความรู้สึกว่า เรารักนะ พูดเลยแสดงออกเลย เข้าไปกอดเลยทำนองนี้คนอังคารกล้าที่จะพูดจะแสดงออก ส่วนคนวันศุกร์นั้นเนี่ยจะแสดงออกหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่เขารู้สึกรับอารมณ์หรือว่าเข้าใจคนอังคารได้เร็วมากที่สุดในบรรดา7วัน ดังนั้น ถ้าจะนับสถิติ การตกหลุมรัก ที่รวดเร็วที่สุดเนี่ย นับว่าศุกร์กับอังคารเนี่ยตกหลุมรักอย่างรวดเร็ว อีกมุมหนึ่งนะ ศุกร์กับอังคารเนี่ย ก็เกลียดแล้วก็เลิกกันได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน <coughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นเรามาดูนะ เพราะคนเกิดวันศุกร์นั้นเนี่ย จะถูกใจอังคารอย่างรวดเร็วคนอังคารเนี่ย ข้ามความถูกใจไปตกลงใจเลย เพราะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เมื่อชอบเมื่อใช่แล้วเนี่ย จะต้องแบบ แสดงออกทันทีนะคือ มันเลยเกิดความลงตัว พออยู่กันไปนะ ไม่มี สิ่งใด ที่ลดเลยทุกอย่างเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตลอดเวลากล่าวคือ คนวันศุกร์พออยู่กับอังคารแล้วมันเหมือนกับจะมีสิ่งกระตุ้นเนี่ย ให้ตัวเองเนี่ย แสดงออกถึงความรู้สึกเนี่ย ที่รวดเร็ว ที่สม่ำเสมอ แล้วก็ ไม่หยุดหย่อนเลย ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันคนวันอังคารเนี่ย ก็จะตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่า ตอบรับกับสิ่งที่คนเกิดวันศุกร์เนี่ย เขาหยิบยื่นมาให้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โรแมนติก ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกหึงหวงหงุดหงิด แล้วก็อังคารเนี่ยนะ เขาเป็นคนแบบตรงๆแมนๆไง จะว่าอะไรก็ว่ามาจะพูดอะไรก็พูดมาไม่ต้องเก็บงำทำนองนี้ แต่คนวันศุกร์นั้นเนี่ย พอ หลังจากช่วงที่รู้จักกันใหม่ๆไปแล้วเนี่ยนะ คนวันศุกร์อ่ะ จะกลับมา เป็นตัวของตัวเอง ในแง่ที่ว่า ชอบเก็บงำความรู้สึก ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยสิ่งที่อยู่ในใจ ไม่ บางทีมันไม่ใช่แค่ความชอบ มันเป็นความ ไม่ถนัดที่จะพูด ถึงความรู้สึกของตนเองมากกว่า สุดท้ายปลายทางจึงกลายเป็นว่า คนวันศุกร์กับอังคารนั้นนะ ก็ดูเหมือนจะรักกันนะ แต่มันแอบแฝง สิ่งที่อยู่ในใจ และอีกคนก็กระหายใคร่รู้ได้ว่ามันคืออะไร นี่ไม่นับว่า ทั้งอังคารแล้วก็ศุกร์เนี่ย จัดเป็นสองคนในเวลา7วันนะ ที่มีเสน่ห์แรงแล้วมีคนที่อยากเข้ามาหา เยอะมากที่สุด บางทีอ่ะ การที่ มีอะไรอยู่ในใจใช่ไหม อังคารจะเอาไงว่ามาเมื่อไหร่จะพูดออกมาสักที วันศุกร์ก็บอกฉันเองก็ไม่รู้จะพูดยังไง อยากจะบอกกันไม่รู้จะอธิบายยังไง กลับกลายเป็นการตีความ อ๋อแบบนี้แปลว่า มีคนอื่นใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นการตีความไปในเชิงที่ จะเกิดความขัดแย้งได้โดยอัตโนมัติไง ดังนั้นเนี่ย อังคารเนี่ยเขาชอบแสดงออกให้เห็น วิธีแก้ง่ายนะ อังคารนะ เปิดเผยให้หมดเลย มีใครที่พยายามเข้ามา แต่เราไม่สนใจ ส่วนคนอื่นเราก็ไม่เคยคิดที่จะไปหาเขาอยู่แล้วก็แสดงออกให้ชัด ส่วนวันศุกร์ ถ้าตัวเอง อธิบายไม่ได้ก็เปิดช่องทางการติดต่อให้อังคารดูว่า ตนเองนั้นน่ะ ก็เคลียร์ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรที่ ต้องให้อังคาร เขามาระแวงแล้วอยากดูชัดเจนก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้น ดูกิจวัตรดูการกระทำดูความสม่ำเสมอที่เรายังคง อยู่ให้เห็นอยู่ทุกวันทำนองนี้ ก็จะลดความขัดแย้งได้ แล้วก็ลด คนละข้อได้ไหม วันศุกร์ ลดการกระทำอะไรที่มันเป็นนัยยะ เช่นการกระทำแบบ ที่ไม่ชัดเจนว่าทำแบบนี้ หมายความว่าอะไร เพื่อลดการตีความของอังคาร ส่วนอังคาร ลดความรวดเร็วในการตีความหรือคิดไปเอง เพราะว่าอังคาร มักจะ เป็นคนที่สมองทำงานเร็วเวลาที่เห็นอะไรแล้วเนี่ย จะคิดไปล่วงหน้าว่า เริ่มต้นอย่างนี้ต่อไปอย่างนี้แล้วมันจะจบแบบนี้แล้วถ้าหากว่าคิดไปในทางที่ดีก็แล้วไปไงแต่ถ้าสมมติคิดในทางที่ไม่ดีเนี่ย อังคารเองก็อาจจะทุกข์ใจที่ตนเอง แล้วก็พยายามเอาความทุกข์นั้น ไปถามหาคนวันศุกร์ว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมใช่ไหมดังนั้นทำหน้าที่คนละฝั่งคนละฝ่ายเนาะไม่ได้มีใครที่ ยิ่งหย่อนกว่ากันหรอก คำแนะนำของอาจารย์ก็คือการสัมผัสทางกายช่วยได้การ อยู่ใกล้ชิดกันช่วยได้การที่ อยู่ในบรรยากาศที่ ทำให้ไม่เกิด ความพลุ่งพล่าน ในอารมณ์ก็ช่วยได้ เพราะการที่ค่อยๆพูดกันเนี่ย บางทีนะพวกเรา การที่ค่อยๆพูดช้าๆชัดๆเนี่ย มันจะทำให้ ก้นบึ้งของความรู้สึกเนี่ย มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้บ้างไม่มากก็น้อย เครื่องมือที่ช่วยในการที่สานสัมพันธ์ความรัก แล้วก็การเงินไปด้วยกันเนี่ยมีอยู่2อย่างนะ ระดับต้นเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะให้เราส่งชื่อสกุลน่ะ มาทำการเสริมดวงความรักระดับต้น ที่สำหรับคนที่กำลังลังเลใจว่าเอ๊ะ สุดท้ายแล้วจะมีอนาคตไปด้วยกันได้ยาวไหมเนี่ยก็เสริมดวงระดับต้นโดยใช้ชื่อสกุล นะ ส่วนใครที่มองว่าจะมีอนาคตร่วมกันในระยะยาวมั่นใจละจะเคียงคู่กันไปอาจารย์จะทำการผูกดวงชะตาระดับสูงโดยใช้ชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดเนี่ยมาผูกดวงแล้วก็สวด7วัน7คืน หลังจากนั้นเนี่ยดวงชะตาเราก็จะถูกยกขึ้นไปไม่มีบุคคลที่3เข้ามา แล้วก็ประสบแต่ความสำเร็จ ทั้งเรื่องของความรักความสามัคคีและฐานะการเงินการทองเป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตขอให้มีโอกาสได้พบเจอและได้ทำการผูกดวงชะตาระดับสูงในเร็วๆนี้